สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาสองสูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับ มาฝากกันนะครับในงวดนี้ก็จะมีสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วหนึ่งสูตร สูตรใหม่หนึ่งสูตรนะครับเทียบชนกันสองสูตรแล้วก็จะลองจับคู่ให้กับหลักสิบนะครับที่ลงให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ หลักหน่วยสองสูตรนี้ชนกันอยู่สองตัวจับคู่ชุดก็ได้สองคู่ชุดนะครับก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า ชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมามันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้น ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสองสูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับสองสูตรนี้ สถิติเทียบชนจากสูตรใหม่นะครับที่เอามาเทียบชนจากงวดที่ออกแปดหกห้า งวดแรกไม่ชนกันที่เลขห้าตัวเดียวนะครับ ห้าตัวเดียวเข้ามา ชนกันที่หกกับเก้านะครับออกสาม ห้า หกเลขหกเข้ามา ชนกันที่สามกับหกนะครับออกสี่ หก สี่ หก สี่ หกนะครับเลขหกเข้ามา ชนกันห้ากับแปดนะครับออกเก้า เจ็ด แปด ชนกันหกกับเก้านะครับออกหก เก้า หก เลขหกนะครับหลักหน่วยบน ชนกันห้ากับแปดนะครับออกแปด เก้า แปด เลขแปดเข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับ เรามาดูสูตรนะครับสูตรเก่าสถิติเข้ามาก่อนหนึ่งงวดนะครับ งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออกแปด ห้า สองนะครับเป็นตัวเลขสี่ตัว สถิติหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับของงวดที่ผ่านมา กับผลรางวัลที่ออก แปดเก้าแปดนะครับ ของงวดที่แล้วสูตรนี้ลงเทียบชนไว้กับอีกหนึ่งสูตรนะครับชนกันที่เลขเก้านะครับตัวเดียว แต่ตัวที่เข้ามาคือเลขแปดนะครับหลักหน่วยบน เลขเก้างวดที่แล้วมาที่หลักสิบนะครับอันนี้หลักหน่วยนะครับ ของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักสิบล่าง มาบวกด้วยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง สามครั้งแล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง หลักสิบล่างก็คือเลขแปด หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองนะครับเลขสอง แล้วก็หลัก สิบเลขท้ายครั้งที่สองเลขเก้า แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าอีกเป็นยี่สิบสามนะครับได้เลขสาม ลบสามนะครับสูตรนี้ เหลือศูนย์ ศูนย์บวกหก ได้หก หกบวกสาม ได้เก้า สามศูนย์หกเก้าสิบหก โอโยหกแปดนะครับจะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับในตำแหน่งของ หลักหน่วยบนนะครับ สูตรที่สองนะครับสถิติเข้ามาทีหลังหนึ่งงวดนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้เป็นตัวเลขสี่ตัวเหมือนกันงวดแรกห้าบวกศูนย์บวกแปดเป็นสิบสาม ได้เลขสามลบหนึ่งนะครับตัวแรกเหลือสอง สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก ผลรางวัลที่ออกแปดหกห้านะครับเลขห้าเข้ามา เจ็ดหกเก้าศูนย์ เลขหกเข้ามา สี่สามหกเจ็ดนะครับเลขหกเข้ามา หก ห้าแปดเก้าเลขแปดเข้ามา บวกกันแล้วได้สิบหก หกห้าเก้าแปด หกห้าแปดเก้านะครับ กับรางวัลที่ออกหกเก้าหก เลขหกเข้ามา หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า ลบหนึ่งเหลือสี่ สี่บวกสามนะครับได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด ห้าสี่เจ็ดแปดครับผลรางวัลที่ออก แปดเก้าแปดนะครับเลขแปดเข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ งวดนี้งวดแรกนะครับที่เราจะมาลุ้นกัน ของงวดนี้แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก ลบหนึ่ง เหลือห้า ห้าบวกสาม เป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ทั้งหมดสี่ตัวนะครับสิบหกพยหกแปด จะมีมาหรือไม่นะครับ ตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบน ตำแหน่งของสูตรที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักสิบหลักหน่วยล่าง แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง ถ้าเอาสองสูตรนี้มาเทียบชนกันนะครับ ตัวที่ชนนะครับ เลขสามไม่มีเลขศูนย์ไม่มีมีเลขหกแล้วก็เลขเก้า ชนกันสองตัว หกกับเก้า สิบหกพยหกแปดนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมา ในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ถ้าเราลองมาจับคู่ดูนะครับกับหลักสิบนะครับ ที่ลงให้ดูก่อนหน้านี้นะครับจัดไปเผื่อว่าใครชอบนะครับ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกตัวไหนนะครับสองสูตรเทียบชนหลักสิบบนนะครับสองสูตรนี้ชนกันที่เลขสี่นะครับตัวเดียว หลักหน่วยสองสูตรเทียบชนชนกันหกกับเก้า จับคู่ก็ สี่หกสี่เก้านะครับ สองคู่ชุดจะมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองไปพิจารณาดูนะครับงวดนี้ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ